โอ้โห ต้นแค่นี้ให้หน่อมาตั้ง3หน่อสุดยอดเลย โปรดกด Subscribe ช่อง YouTube และอย่าลืมไปกดติดตาม Facebook และก็ IG ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามารับชมต้นไม้อีกหนึ่งต้นนะฮะที่ปลูกติดสวนเอาไว้นะครับ ก็คือเจ้าต้น Colocasia whitelava นะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกมาได้ประมาณ1เดือนนะครับ จะสังเกตได้ว่าต้นแบบยังเล็กมากๆเลยประมาณเท่าตะเกียบเองครับ ตอนซื้อมามันก็ไซส์ประมาณเล็กกว่านี้นิดนึงนะฮะ นี่เลี้ยงมาเดือนหนึ่งแล้วก็ มันก็ยังไซส์แบบไม่ได้โตขึ้นมากมาย แต่ที่มันน่าตื่นเต้นที่ต้องมาทำคลิปในวันนี้นะครับ ก็คือเนี่ยฮะ มันต้นเล็กนิดเดียวเอง แต่ว่ามันให้หน่อมาแล้วนะฮะ ถึง3หน่อ เจ้า Colocasia whitelava นี่นะครับ หรือว่าเรียกกันง่ายๆ มันก็คือเป็นบอนชนิดหนึ่งเนี่ยแหละครับ สามารถเลี้ยงแบบบัวได้ เลี้ยงในพื้นที่แฉะๆได้นะครับ สามารถเลี้ยงกลางแจ้งได้แบบโดนแดด 100% ได้ หรือว่าจะโดนแดดครึ่งวันก็ได้นะครับ ครึ่งวันเช้า เจ้าต้นไวท์ลาวาเนี่ยนะครับ ณ ขณะนี้ก็ยังเป็นที่ต้องการเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเวลาเขาโตเต็มฟอร์มเนี่ย และเขาจะสวยแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ พอโตเต็มฟอร์มแล้วสวยมาก ใบใหญ่มากนะครับ ทั้งสองรูปนี้เป็นต้นไวท์ลาวาเหมือนกันนะครับ แต่จะสังเกตได้ว่าต้นขวามือเนี่ยมีลักษณะเป็นสีแดงแทรกขึ้นมาตรงกลางใบเห็นไหมครับ สวยมากเลย คือจากที่หาข้อมูลมาเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงแบบไม่โดนแดด 100% เนี่ย จะมีสีแดงๆแทรกขึ้นมาแบบนี้นะครับ หรือบางท่านก็บอกว่าพอเข้าฤดูหนาวเนี่ย ก็จะมีสีแดงๆแทรกเข้ามาแบบนี้ แต่ข้อมูลนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ ไว้เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเลี้ยงทั้ง2แบบเลย แบบแดด 100% กับไม่ 100% และจะเอามาเปรียบเทียบกันดูว่าแบบไหนโตกว่า หรือว่าแบบไหนมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ต่อไปก็จะพามาดูเจ้าหน่อเล็กๆที่เพิ่งงอกออกมาใหม่กันแบบชัดๆนะครับ เนี่ยฮะ มันไม่แตกต่างกันมากเลยนะครับ นี่คือนิ้วก้อยของผมนะครับ ลองเทียบนิ้วก้อยผมกับเจ้าต้นแม่ดูนะฮะ เห็นไหมครับ ต้นประมาณเล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกนะฮะเนี่ย หน่องอกออกมาใหม่กับต้นแม่นี่แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ หน่อที่ผมเพิ่งจับอยู่เนี่ยคือเป็นหน่อแรกที่แทงขึ้นมานะครับ อันนี้คือหน่อที่2 ส่วนอันนี้นะฮะคือหน่อที่3นะฮะ ถือว่าเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ควรจะมีติดสวนเอาไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อเขาโตเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับว่ามันสวยจริงๆนะครับ แถมเลี้ยงง่ายด้วยนะฮะ โอเคครับ ยังไงก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และที่สำคัญเลยใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง YouTube นะครับ ได้โปรดอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook กับ IG นะครับ ที่ขึ้นมาตามนี้เลย สามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ